ครึ่งสนาม
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์
ตอนนี้
บุญกวี
เจ้าไม้
พามาเยี่ยมเยียน
โอ้ตอนนี้สีน้ำเงินแม้ว่าจะ
โรงเรียนเก่าหน่อย กีฬาสีภายในนะครับ
ทำประตูขึ้นนำได้แต่ก็ยังบุกหนักเหมือนเดิมนะครับ หวังจะปิดเกมนะครับโอ้ หวังจะปิดเกมให้ได้นะครับ กองหลังสีน้ำเงินตอนนี้แทบไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับเพราะว่านำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะ สีน้ำเงินโค้ชสั่งบุกหนักนะครับ ใช้กองหลังสองคนบวกกับประตูนั่งเล่นสบาย ไปแล้วครับสีเขียวกำลังเบียดแย่งบอลกันอยู่ เจ้าจ๋าเจ้าจ๋าแย่งบอลอยู่ บอลไปที่ สีน้ำเงิน
น้าปาหน้ากูบอกอะไรมึงแล้วนะกูจะไม่ยุ่งกับใครแล้ว
เออ ตะกร้อกูหลาเว้น เว้น
จะไม่ยุ่งกับหมา
มา เอามา
อุ้ยเสียว
ไม่กูไปซื้อแล้ว กูขอเงินแล้วกูเป็นคนขอเงินได้
เอาหลุด
โอ้ตอง
หลุดหลุด
ได้บอลแล้ว
เอา
สกัด โอ้โห โดยดวงกีฬาครับลูกนี้ อ่า สีน้ำเงินจะขอเปลี่ยนตัว
โอ้
บ่มีฟาวบ่มีฟาว
ตีไอ้นะ มึงอ่ะมึงบอกเองว่าอย่ายุ่งกูก็ไม่ยุ่งกับมึงมึงยุ่งกับกูทำไม กูบอกแล้วมึงถามอยู่กับกู
ว้าว
ตอนนี้นะครับ ในครึ่งหลังนะครับเหลือเวลาอีกสามนาที
ประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ปกครองนะครับ ก่อนลงสนามนะครับเราจะทำการแจกเสื้อ ทีมที่ท่านสังกัดนะครับ ให้ผู้ปกครองมารับ เสื้อก่อนลงสนามที่ด้านข้างสนามของกีฬาแต่ละประเภทเลยนะครับถ้าท่านเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลท่านก็มารอรับที่สนาม วอลเลย์บอลนะครับภายในอาคารโดม ก็ ผู้ปกครองชายก็รอรับที่ข้างสนามฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ เราจะการแจกเสื้อเฉพาะท่านที่จะลงสนามนะครับเราจะ แจกก่อนลงสนามเลยนะครับ
ยิงบ่เข้าดอกนี้บ่มีเข้าเล่นงงง มึงก็กวย
ครับเมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการนะครับก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับถึง
ยอดแขว
ผู้ปกครองนะครับ ที่
เตะเตะขึ้นไป
เอ้าหลุดหลุด
มาร่วมชม
บล็อกโอ้
หลุด
ร่วมเชียร์นะครับถึง
ยจะจับแล้ว
เอ้ยเอ้ยบ่แม่นแฮนด์บอลเด้
ท่านใดที่ จะลงทำการแข่งขันนะครับวันนี้มี ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับแล้วก็
ไอ้บักคนเหรอมันเป็นโต๊ะนะ
วอลเลย์บอล นะครับ
ไม่
คนที่จะแข่งขันก็
ย้อน บึก
ให้
ไก่หำตรง
อีกสักครู่นะครับมารับเสื้อนะครับ
ว่าตามหน้าผู้สาวว่าดี
ข้าง
เฮ้ยจ้ะ
เตะเดียว
ข้างสนามกีฬา
ยิ้มมัวสิ
เอาเรียบร้อยเอ้ย
สนามวอลเลย์บอลนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับเต็นท์อำนวยการนะครับแล้วก็
ตบเหรอ
บ่เป่ามึงหาเป่า
สนามฟุตบอล ก็จะได้
เออเป่าเปลี่ยนได้แล้วมึงหาเป่าเป่า
อ่าตอนนี้ตัดมาที่สนามนะครับขอเปลี่ยนตัวสีน้ำเงิน ครับเปลี่ยนเจ้าเบลออกนะครับ
ไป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 กระเทยไป คือลงไป
อ่านะครับ
ไอ้ขาไม่ให้ตายไปเลย
เออ
กองหน้า
แม่งน้ำมันบีบไปเลย
เปลี่ยนหน้าเป้านะครับ ตอนนี้อ่า เปลี่ยนกองหลังลงไปนะครับ
แม่งสายกันเลย
โอ้
อ่าเปลี่ยนจะจะเป็นแบ็คเลยครับ
เตะขามันป้องแวน
สิรุดเรามันสิรุดเรา
จะหวังสกอร์ หนึ่งศูนย์
โอ้จังหวะนี้หัวฮอนเบิดแล้ว
รักษาสกอร์นี้ให้ได้นะครับแล้วก็จะเข้าชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้
หัวฮอนอยู่ในแดด
นะครับสำหรับฟุตบอลหญิงเจ็ดคน
เกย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 ได้ไหม
จะทางแสนหาผู้สาวหลาย
ส่วนผู้ชายนั้น คู่ต่อไปจะเป็นสีเหลืองพบกับสีเขียว
โอ้ย ต้นเอาไง
ตอนนี้สีน้ำเงินได้ยิงอีก
เอาเอาเอาหลุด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 
ครั้งนะครับผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้แล้วก็เตะมา
ไอ้
ไปไหน
<laughs>
สีเขียวว่าไงเอลิสาเปิดขึ้นไป ให้ปาทองปาทองได้บอลแล้วควบมาแล้วควบมาแล้วเลี้ยงเข้าไปออกไป
บึกกรรมโกงเลยบึกไข่คำตรง
นะครับ โอ้สุดยอดนะครับ
เฮ้ย
อ่า
ไปเสียฟังคุณไหม
ตอนนี้ยังอยู่ปห้านะครับ
มึงยอมสนามไปเลย
น้องยังเล็กอยู่
ไม่งรับว่าดอกแม่หอย
ถ้าขึ้นมสามแล้วแล้วก็
เฮ้ยเขาก็จอดตรงเลย
ผิวกว่านี้แน่นอน สีน้ำเงินเปิดขึ้นไปด้านหน้าเจ้ากัดสกัดออกมา
เต้
เจ้ากัดอรพินอยู่ที่บอลมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนเอลิซา
เตะเบา
ได้บอลแล้วอรพินอรพินมองหาเพื่อนแล้วไม่เจอใคร ไปคนเดียวครับ
มือขายให้เลยเตะ
ไปแล้ว
โอ้ยบังขาเสานี่เว้ย
เอลิสาบอลอยู่ที่เอลิสาแล้วก็ยิงโอ้โห
โอ้ต้นบางสาวกูสาว
ปล่อยออกหลังไป เป็นลูก
มันต้องไปอยู่ฝั่งโน้นให้
ตั้งเตะจากประตู
เขาเล่นอยู่ฝั่งนี้
ขณะนี้เวลาก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับ สีเขียว
โอ้ยเปิดโคตรใกล้อ่ะ
บอก
สีเขียวยังคงบุกอยู่
สีเขียวมันก็ยังเบิ่งหน่อยแถววะ
ตอนนี้เวลาการแข่งขัน
สองสี่ หกเจ็ด
ทดเวลาการแข่งขัน
สองสี่
หนึ่งนาที
เจ็ดเจ็ดเท่ากัน
บ่แลนเลย
ขอบคุณท่านอาจารย์ไข่ตุ๋นนะครับที่
โอ้ย เตะไปแล้ว
ยิงโอ้
ช่วย
ตกเตะ
เออ
นะครับให้
จะขาไปหาไฟเราบัดนี้
อ๋อแล้วแล้วกรรมการก็เป่าหมดเวลาในครึ่งหลังนะครับนักกีฬาเข้าแถวก่อนเข้าแถว
อ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ